ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ มิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ ช่องน้องใหม่รวยๆ Channel นะครับ สำหรับช่อง รวยๆ Channel ครับ วันนี้นะครับได้เหรียญ นะครับที่ ค่อนข้างหายากนะครับ แล้วก็มีการผลิต ที่น้อยนะครับ เรามาดูข้อมูลครับเกี่ยวกับเหรียญ ชนิดสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เรามาดูนะครับว่า เหรียญที่ทางรวยๆ Channel นะครับได้นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นเหรียญกระสาบนะครับ โลหะสองสีนะครับ ราคาสิบบาทนะครับ ไม่ขัดเงา วงขอบนอกครับมีดวงจักรสลับเรียบนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ มาดูลวดลายของเหรียญนะครับ ก็คือด้านหน้าของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญนะครับ จะมีรูป พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาวชิราวุธนะครับ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และก็พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทั้งสอง พระองค์นะครับ พินพระพักตร์ตรงนะครับ ทั้งสองพระองค์ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ภายในขอบพงขอบเหรียญนะครับ จะมี ข้อความ ด้านขวาว่านะครับ มี อักษรพระปรมาภิไธยย่อนะครับ ก็คือวปรนะครับ ภายใต้มงกุฎนะครับ ด้านซ้าย มีอักษรพระปรมาภิไธยนะครับ ย่อว่าพปรนะครับ ภายใต้พระมงกุฎนะครับ เบื้องบน มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ มหาจักรีวงศ์นะครับ ราชวงศ์และมีลายกนกอยู่ทั้งสองข้างนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของลักษณะของเหรียญด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ในส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ มีรูปเครื่องหมายราชการของกรมทางหลวงนะครับ ปลายวง ขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ประดับ ประดับด้วย ลวดลายของ รูปเครื่องหมาย ราชการครับของกรมทางหลวงนะครับ ในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย เบื้องล่างมีข้อความบอกว่า สิบบาทนะครับ วงนอกขอบเหรียญด้านบนนะครับ มีข้อความว่า เก้าสิบ ปี กรมทางหลวงนะครับ เบื้องล่างมีข้อความว่า หนึ่งเมษายน พศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นวันครบรอบวาระนะครับ ซึ่งประกาศใช้นะครับเมื่อวันที่หนึ่ง ตุลาสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สามล้านเหรียญนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตที่ถือว่าไม่เยอะนะครับและก็ ปัจจุบันค่อนข้างหายากนะครับสำหรับเหรียญ ครบรอบ เก้าสิบ ปีกรมทางหลวงนะครับ ทางช่องรวยๆ Channel ครับ จึงได้นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ สะสมเหรียญอยู่นะครับได้ทำความรู้จักนะครับและก็ อาจจะเป็นข้อมูลที่ อาจจะให้เพื่อนๆนะครับได้ เก็บสะสมนะครับว่า เหรียญ ชนิดสิบบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ที่จัดทำขึ้น จำนวน สามล้านเหรียญนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ นำมาฝากนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับช่องรวยๆ Channel นะครับก็จะเป็นสื่อกลางนะครับที่จะเผยแพร่เกี่ยวกับ ข้อมูล ให้ ทางนักสะสมนะครับได้รับทราบถึง ที่มาที่ไปของเหรียญนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่า ราคายังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็มีการ ประกาศขายอยู่ที่ประมาณเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ที่ระลึกนะครับครบรอบเก้าสิบปีกรมทางหลวงนะครับ ก็จะมีข้อมูลมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับมีรักนักสะสมประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องรวยรวย Channel นะครับ ได้พาเพื่อนๆนะครับ มา รับทราบข้อมูลนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ